การปราบเด็กแว้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดนครราชสีมานะคะใช้วิธีการก็คือเอารถบรรทุกสิบล้อเลยค่ะมาขวางถนนหลังจากที่กลุ่มเด็กแว้นมีการนัดประลองความเร็วกันบนถนนมิตรภาพรวบเด็กแว้นได้กว่า เก้าสิบ คนนะคะรวมถึงรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งอีกกว่าร้อยคันค่ะ กลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีจำนวน เจ็ดสิบ คนพร้อมกับรถจักรยานยนต์จำนวน หนึ่งร้อยห้า คันถูกจับกุมและตรวจยึดได้หลังจากนำรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งรวมตัวกันปิดถนนมิตรภาพบริเวณบ้านบิงตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงและถนนสายพิมายตลาดแคเพื่อขับรถประลองความเร็วสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรผ่านไปมาบนถนนมิตรภาพรวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ทำให้พันตำรวจเอกถากูลณัฐทีศรีรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาต้องสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียง ห้า สถานีกว่า หนึ่งร้อย นายนำกำลังพร้อมกับนำรถบรรทุกสิบล้อจำนวน สอง คันปิดถนนไล่จับกลุ่มกลุ่มเด็กแว้นดังกล่าวโดยเบื้องต้นนะคะได้ตั้งข้อหาจับกลุ่มแข่งรถบนท้องถนนสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนพร้อมบันทึกตรวจยึดรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งที่มีการดัดแปลงสภาพและไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนโดยแบ่งการจับกุมเป็นรายๆตามข้อหาจราจรเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเอาจริงแล้วนะคะเตรียมที่จะปราบปรามกลุ่มเด็กแว้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ ห้า จังหวัดปริมณฑลพร้อมกับจะมีการบังคับใช้กฎหมายอีก สาม ฉบับที่เกี่ยวข้องกับการจราจรในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับก็ต้องเข้มงวดกวดขันกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยแหละครับต้องช่วยกันดูแลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ